เด็กๆมีเกมหนึ่งเกมที่ทุกคนไม่ว่าใคร เราต่างมีความสุขใจ ได้สอหากันไปกันมา เราปิดตายืนนับถอยหลังจนครบค่อยลืมตาขึ้นมา ต่างก็มีมุมลับที่แอบซ่อนไว้ให้เราตามหา ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้ อยากจะรู้ จนวันที่เราเติบโต มันไม่ได้ต่างกันไป ที่อยากจะเจออะไร ต้องเสาะหาให้ได้มันมา มีสิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากจะพบทุกช่วงเวลา ก็คือความรักแท้ที่แอบซ่อนไว้ให้เราตามหา ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้ เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร ผ่านมานานและไกลแสนไกล หายังไม่เคยได้เจอ เฝ้าตามหา แสนนานเท่าไร คำว่ารักข้างในหัวใจหายไปไม่เคยได้เจอ ไม่เคยเจอ อยากจะรู้ ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้ ขอบคุณมาก
เปิดมาด้วยคอมเมนต์แบบแมนยูสามศูนย์พี่ดิมแมนยูสามศูนย์พี่ดิม
ก็นี่แหละกูจะบอกให้ที่เปิดสามศูนย์เพราะว่าตอนนี้นะครับ อยาก
ได้แล้ว
อยากอยากจะแอบซ่อนหาทุกคน
ถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> ไปอยู่ในรูตอนนี้ โดนคาบ้านด้วยนะครับ แล้วฟอร์มก็อืมยำแย่มาแล้วซื้อมามากกว่าทุกคนอีกอะ
ครับ
ซื้อแล้วซื้ออีกข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันแมนยูซื้อใหม่แมนยูซื้อใหม่
ครับ ต้องให้เวลา
ซื้อมาสองร้อยล้านปอนด์แพ้ไปแล้วสองนัดจากสามนัด
เขาเรียกว่าต้องให้เวลานักนัก
เฮ้ยคำ อันนี้คำนวณ
ให้เวลานักเตะปรับตัวก่อนคุณ
อืม
อันนี้ปลอบใจเหรอ เอ้ย แต่ว่าโค้ชเขาอยู่มาสามปีแล้วนะ
อืมยังใช้ไม่เป็นไง
อ๋อ หมายถึงว่าไง โค้ชหรือนักเตะ
ใช้โค้ดไม่เป็น
เออ กูว่านั่นแหละ
ดีอาร์ตจัดให้โอ้โหแต่ละคน
ดีอาร์ตจัดให้ครับโอ้จัดให้อย่างสวยงามเลยครับ จัดหน้าจัดหลังนะครับโอ้โหแบบ สู้ไม่ได้เลยกองกลางสู้ไม่ได้จริงๆก็ยอมยอมยอมวันนี้เรามาไลฟ์เรื่องอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนที่เรื่องบอลเนี่ย
อ๋อ